หัตถมินบทที่สามสาม นัดพบกับความตาย เซี่ยงกูทิวเกรงกำลังภายในใส่สองแขนจากนั้นเริ่มสาวเท้าเคลื่อนกายเข้าสู่วิมานจันเย็น เมื่ออ้อมผ่านตึกแถวมาเห็นเป็นห้องไม้สูงใหญ่หลังหนึ่งประตูห้องทั้งสองบานเปิดอาก็ออก ดูจากโครงสร้างและตำแหน่งที่ตั้งห้องหลังนี้คล้ายห้องบัญชาการของวิมานจันเย็น เซี่ยงกูทิวตวาดเสียงเย็นชาว่า หัวหน้าตึกจันเย็นท่านหากยังไม่ปรากฏกายข้าพเจ้าจะทลายวิมานจันเย็นนี้เป็นที่ราบทันที จบคำก้าวยาวเข้าห้องไปและเห็นภายในตกแต่งอย่างคร่าวๆแต่เป็นระเบียบเรียบร้อยที่ขัดกับบรรยากาศคือกลับมีกลิ่นน้ำมันสนเจือปนอยู่ด้วย ที่สะดุดตาที่สุดคือผนังห้องทั้งสี่ด้านล้วนแขวนไว้ด้วยน้ำเต้าขนาดใหญ่เล็กไม่เท่ากันภายในห้องยังคงปราศจากเงาร่างผู้คน ประตูข้างที่ทอดเข้าห้องชั้นในขึงม่านสีขาวผืนหนึ่ง เพิ่งสำรวจมองตอนนี้ผันแววเสียงระฆังย่ำกังวานติดต่อกันถึงสามครา ทำลายความสงัดงานของบรรยากาศอย่างสิ้นเชิงจากนั้นเสียงชายเสื้อปะทะลมดังตามติดมาเงาร่างมากมายหลายสายพุ่งปราขึ้นบนตึกแถวนอกหน้าห้องผับอย่างว่องไว ในมือทุกคน ชูชุดไฟขึ้นแสงไฟสาดสะท้อนเข้าห้องมาจนสว่างไสว เงาร่างเหล่านี้ล้วนสวมใจชุดดำปกเสื้อข้างซ้ายปักทอรูปกล้วยไม้สีแดงสดมิหนำซ้ำล้วนเป็นสตรีทุกนวลนาง มิทราบพวกนางซุบซ่อนกายอยู่ที่ใดยามปรากฏกายกลับฉับพลันกระทันหัน คล้ายวิญญาณภูตร้ายเสียงขุนทิวหันหน้าหาประตูคิดหมายออกไป ทันใดหลังม่านประตูที่กลางการห้องด้านหน้าและห้องชั้นในเมื่อเกิดซุ้มเสียงสดใสเสียงหนึ่งดังว่า เสี่ยงกูคุณทิวในที่สุดท่านมาแล้วกระแสเสียงสงบราบเรียบปราศจากความรู้สึกใดเจือปนเสี่ยงกูทิวสะท้านใจวูบหันขวาบกลับมา ม่านประตูสีขาวถูกเลิกคืนปรากฏเงาร่างอ่อนแอนสีสายสาวเท้าออกมา พวกนางล้วนเป็นดรุณีเข้าหน้าคมขายจะเปลี่ยนแววเคร่งขรึมสำรวจอกกระบี่คุ้มครองอก ดรุณีทั้งสี่กระทั่งเหลือบแลมาอย่างเสี่ยงกูทิวก็ไม่ชำเลืองแลไขว้สลับผ่านไป จุดเทียนไขบนเชิงเทียนที่ผนังทั้งสี่ด้านคืนและแล้วม่านประตูถูกเลิกอีกครา สตรีชุดยาวรูปกว้างสีขาวสะอาดนางหนึ่งพิ้วริ้วออกมาพร้อมกับกลิ่นหอมรวยริน ท่าเดินเหินของนางชดช้อยสวยงามไม่ใช่กระโปรงที่ยาวระพื้นเผยเห็นรองเท้าลายดอกไม้และข้อเท้าขาวกลมกลึงน่าเสียดายที่เป็นหน้านางคลุมแพรดำผืนหนึ่งปกปิดตั้งแต่ดั้งจมูก ลงไปอย่างสิ้นเชิงมิอาจจำแนกเข้าหน้านางได้ รูปลักษณะนี้ยิ่งเน้นเห็นถึงความลี้ลับพิสดารกระตุ้นผู้คนบังเกิดความสงสัยใคร่อยากรู้ สตรีสาวคลุมหน้าพอสาวเท้าถึงหน้าเก้าอี้ไม้ไผ่กลางห้อง ก็ทรุดกายนั่งลงอย่างแช่มช้าเสี่ยงกูทิวสืบเท้าปราดเข้าหานางกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ท่านเป็นใครหรือ สตรีสาวคลุมหน้าจับจ้องมองเสี่ยงกูทิวชั่วขณะจึงกล่าว ท่านยังคงเป็นเฉกเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เซี่ยกูทิวเห็นนางมีตอบคำถามของตนเองกลับกล่าววาจาที่ไร้ต้นสายปลายเหตุออกมา โทสะพันพุ่งขึ้นสื่อกายเข้าหายกมือขึ้นหมายปลดแพรดามคุมหน้าของนาง แววเสียงตวาดดังเจ้ยแจ้วดรุณีทั้งสี่ผิวกายมาจากทุกทิศทาง บดบังอยู่เบื้องหน้าดรุณีคุมหน้าพร้อมกับยื่นกระบี่ออกไขว้สลับขัดขวางเซี่ยกูทิวไว้ เซี่ยกูทิวแค่เสียงเฮอรั้งสองมือคืนไม่ค่าสตรีสาวคุมหน้าพันกล่าวว่าพวกเจ้าล่าถอยไปเซี่ยกูทิวไม่กล้ากระทบกระทั่งเราหรอก ดารุณีทั้งสี่รับคำล่าถอยกลับตำแหน่งเดิมสตรีสาวคุมหน้าเพ่งตามองหน้าเซี่ยกูทิวกล่าวว่า ท่านไม่ทราบว่าข้าพเจ้าเป็นใครอย่างนั้นบอกต่อท่านข้าพเจ้าคือหัวหน้าตึกจันเย็น เซี่ยกูทิวพุ่งพล่านด่านใจยิ่งกล่าวว่าที่แท้ท่านคือบุคคลที่นัดแนะข้าพเจ้ามาท่าน เทพธิดาจันเย็นไม่รอฟัง จบขามพันพิข้อมือวูบผลักเคลื่อนเก้าอี้ที่ข้างกายตัวหนึ่ง ถึงเบื้องหน้าเซี่ยกูทิวกล่าวว่า นั่งลงเถอะพวกเราจะสนทนาการเซี่ยกูทิวกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ท่านนัดข้าพเจ้ามาเพียงเพื่อสนทนากันหรือย่อมไม่ใช่แต่ข้าพเจ้ามีวาจาคิดใคร่กล่าวหรือท่านไม่อาจสงบจิตใจนั่งลงฟัง เซี่ยกูทิวลังเลเล็กน้อยสุดท้ายสุดไก่นั่งลงท่าทีที่เทพธิดาจันเย็นแสดงออก ล้วนนอกเหนือความคาดหมายเซี่ยกูทิวจนยิ่งรู้สึกลี้ลับสุดอย่างคาด ได้ยินเทพธิดาจันเย็นกล่าวว่า นี่คือกำหนดนัดพบกับความตายสถานที่นี้จะเป็นที่บรรจุฝังซากสังขารของท่าน ซุ้มเสียงเฉยชามีนาถอนคล้ายไม่ได้ยึดถือความตายของเซี่ยกูทิวเป็นเรื่องราวใด เซี่ยกูทิวแค่เสียงดังๆกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เคยพบผ่านท่านมาก่อนยิ่งไม่มีข้ออาฆาตลึกล้ำกับท่านท่านไฉนประกาศว่าคิดปิดชีวิตข้าพเจ้าหรือ ท่านคิดใคร่ทราบสาเหตุหรือ ย่อมแน่นอน รวบรัดยิ่งท่านเคยสังหารคนของนิกายกล้วยไม้แดงข้าพเจ้าเมื่อดำรงตำแหน่งหัวหน้าตึกจันเย็น สังกัดนิกายกล้วยไม้แดงย่อมต้องกำจัดท่านล้างแค้นให้แก่ผู้ตายร่วมสังกัดวาจาประดานี้ล้วนเอ่ยอ้าง อย่างโคมลอยแสดงว่าไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงเซี่ยกูทิวพันเปล่งเสียงหัวเราะดังยาวนานกล่าวว่า ไม่ว่านี่เป็นเหตุผลแท้จริงหรือไม่ข้าพเจ้าล้วนไม่ยอมตายในเงื้อมือของท่าน หากข้าพเจ้าปราศจากความมั่นใจไหนเลยกล้าประกาศว่าจะปิดชีวิตท่านหรือ เซี่ยกูทิวหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า ประเสริฐมากขอเพียงท่านมีความสามารถข้าพเจ้ายินดีมอบชีวิตให้ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าจะใช้เลือดล้างวิมานจันเย็นของท่าน เทพธิดาจันเย็นกล่าวว่า ข้าพเจ้าไหนเลยเคยอาลัยอาวรณ์ในชีวิตของตนเองข้าพเจ้าที่บากหน้ามีชีวิตอยู่ถึงวันนี้เนื่องเพราะทราบว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นต้องการให้ท่านจบชีวิตในเงื้อมือเราเท่านั้น เซี่ยงกูทิวสถานใจอีกคราคิดไม่ถึงนางกลับอาฆาตแค้นตนลึกล้ำป่านนี้ ต้องผุดลุกขึ้นตวาดว่า ท่านที่แท้เป็นใครหรือเทพธิดาจันเย็นคล้ายไม่ได้ยินก็มิปาน ยกมือขึ้นบงการว่า พวกเจ้าล้วนล่าถอยไปหากไม่ได้รับคำสั่งจากเราไม่อนุญาตให้เคลื่อนไหวโดยพลการ เดาหนีทั้งสี่รับคำโดยพร้อมเพรียงล่าถอยออกจากห้อง เทพธิดาจันเย็นค่อยๆเบือนหน้ามาอย่างเซี่ยกูทิวกล่าวว่าตอนนี้ที่นี้เพียงหลงเหลือพวกเราสองคนก่อนที่ท่านจะตกตายยังคงนั่งสนทนากันอีกสักครู่เถอะ เซี่ยกูทิวกล่าวเสียงเย็นชา ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามข้าพเจ้า ก่อนที่ท่านจะสิ้นใจตายข้าพเจ้าจะให้ท่านเห็นชมหน้าแท้จริงของพระเจ้าสักครา ซุ้มเสียงในตอนท้ายแปรเปลี่ยนพุ่งพล่านนับเป็นครั้งแรกที่ซุ้มเสียงนางเจือปนความรู้สึกภายใน เซี่ยกูทิวพันฉุกใจได้คิดโพร่งว่า ท่านแม้ไม่บ่งบอกข้าพเจ้าก็ทราบว่าท่านเป็นใครแล้วซุ้มเสียงของตนเองก็แปรเปลี่ยนไป แสดงว่าจิตใจของตนพุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้นมาเช่นกัน เทพธิดาจันเย็นผุดลุกขึ้นโพร่งว่า ท่านเซี่ยกูทิวสอดคำขึ้น ข้าพเจ้ายังมีเรื่องใคร่สสารอภัยที่ไม่อาจน้อมรอสืบไป จบการหันกายไหมจากไปหยุดไว้ในเสียงตวาดเทพธิดาจันเย็นพลิ้วกายมาสกัดขวางหน้าเซี่ยกูทิวไว้ เซี่ยกูทิวกลางพุ่งพล่านว่า ท่านอย่าได้คุกคามข้าพเจ้าเทพธิดาจันเย็นตัดบทว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มุ่งหวังว่าสามารถมีชีวิตสืบต่อท่านมีฝีมือใดก็ใช้ออกอย่างเต็มที่ นอกจากข้าพเจ้าสิ้นใจตายไม่เช่นนั้นท่านอย่าได้คิดหมายมีชีวิตรอดออกจากตึกวิมานจันเย็น ซุ้มเสียงเน้นย้ำอย่างเด็ดเดี่ยวไม่มีทางแปรเปลี่ยนกลับกลาย แต่เซี่ยกูทิวพอร่วงรู้ศักดิ์ศรีของนางไหนเลยตัดใจลงมือได้ กล้ามเนื้อบนใบหน้าถึงกับกระตุกเข้าหากันยามนั้นนอกห้องมาเกิดเสียงตวาดดังสับสน เงาคนพุ่งพล่านปั่นป่วนปรากฏเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งพุ่งปราเข้ามา เทพธิดาจันเย็นหันขวับไปกล่าวว่า เราสั่งพวกเจ้าว่ามิทันขาดขามซุ้มเสียงพันชะงักขาดหายจากกลางคัน เซี่ยกูทิวบกวาดตาไปยังเงาร่างผู้มาต้องรู้สึกเหนือความคาดหมายรอบร้องในใจ เป็นนางผู้มาเป็นสตรีหาใช่คนของวิมานจันเย็น หากแต่เป็นตรีสาวเปี่ยมเสน่ห์วัยสาวดวงตากับศาสตร์ประกายอาฆาตอำมหิตนางหนึ่ง นางคืออสุรีกระบี่เย็นกิมเง็กยูอสุรีกระบี่เย็นไม่กล่าวก็ไร ตวัดสองมือวูบในเสียงเปลืองปาดดังสดใสกระบี่ที่สบายเฉียงเฉียงอยู่กลางหลัง ถูกชักออกมากลุ่มกระชับม่านแลเห็นประกายกระบี่ประชันรัศมีจนละลานตา กลับเป็นกระบี่อาทิตย์และจันทรา เทพธิดาจันเย็นสืบเท้าก้าวเฉียงตึงกล่าวกล่าวว่า ท่านเป็นใครกับกล้าบุกรุกวิมานจันเย็นนะอสุรีกระบี่เย็นกล่าวเสียงเย็นชาว่า ข้าพเจ้าไม่แยแสว่าที่นี้เป็นสถานที่เยี่ยงไรซึ่งคุณที่มาอยู่ที่นี้ข้าพเจ้าต้องติดตามมา ปิดชีวิตมัน ที่แท้บุคคลที่คิดใคร่ปิดชีวิตเซี่ยกูทิวอีกผู้หนึ่งนั่นเป็นเพราะเหตุใดหรือ ผู้สวสำนักเทียนซัวเราดินบกพร่องถูกเซี่ยงขุนทิวฆ่าทิ้ง เจ้าสำนักเราสูญเสียพลังฝีมือดังนั้นถ่ายทอดตำแหน่งเจ้าสำนักต่อข้าพเจ้าสั่งให้ทวงถามความแค้นจากมัน เทพธิดาจันเย็นสอดคำขึ้น น่าเสียดายที่ท่านไม่อาจทวงถามความแค้นได้เซี่ยงขุนทิวต้องจบชีวิตในเงื้อมือข้าพเจ้า เพราะเหตุใดหรือ เซี่ยงขุนทิวแม้สมควรตายในเงื้อมือท่านยิ่งสมควรตายในเงื้อมือข้าพเจ้า อสุรีกระบี่เย็นกล่าวสงสัยใจว่า เห็นได้อย่างไร เนื่องเพราะข้าพเจ้าถูกเซี่ยงขุนทิวทำร้ายลึกล้ำยิ่งกว่าท่านท่านยังคงไปเถอะอย่างไรเซี่ยงขุนทิวต้องตายแน่นอน ข้าพเจ้าไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตรอดไปเด็ดขาด อสุรีกระบี่เย็นสั่นศีรษะกล่าวว่า ไม่ข้าพเจ้าต้องประหารมารกับมือจึงระบายความแค้นในอกได้ เทพธิดาจันเย็นแขนหน้าหัวเราะกล่าวว่า คิดไม่ถึงกลับมีคนแก่งแย่งต้องการปิดชีวิตเซี่ยงขุนทิวกับเรา หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ เพราะเพื่อกำหนดนัดพบในวันนี้ข้าพเจ้าต้องทุ่มเทปัญญาความคิดใช้เวลาเตรียมการเป็นเวลานานท่านหากยืมการไม่ยอมจากไป เราสามได้แต่ตกตายร่วมกันแล้วเซี่ยงขุนทิวรับฝากที่ตอนนี้ไม่อาจสะกดกั้นใจได้ พันตะเบงเสียงหัวเราะดังยาวนานกล่าวว่า พวกท่านออกจะกล่าวมากความไปแล้วไม่ว่าผู้ใดก็ไม่มีความสามารถกำหนดความเป็นความตายของพระเจ้าได้ จบคำลอยตัวขึ้นคิดพลิ้วกายออกจากห้อง ร่างเพิ่งลอยจากพื้นสองเชี้ยอสุรีกระบี่เย็นก็สะบัดกระบี่วิเศษทั้งสองเล่ม กระจายเป็นประกายนับร้อยพันสายจู่โจมโหมใส่เซี่ยงขุนทิว กระบวนท่าที่ใช้เป็นท่าอินทรีล่าพยัคฆ์ซึ่งหนุนเสริมให้สำนักเทียนสัวเบียเซียด อยู่ในสิบสำนักมาตรฐานเซี่ยงขุนทิวได้แต่หักเหตำแหน่งกลางอากาศ เป็นการหลบเลี่ยงจากท่าจู่โจมพลิ้วลงสู่พื้น พันเห็นเงาคนถลำวูบเทพธิดาจันเย็นผิวปราดเข้าหามา สอดแทรกอยู่วางกลางของเซี่ยงขุนทิวกับอสุรีกระบี่เย็น อสุรีกระบี่เย็นกระชากเสียงว่า หลีกไปไม่เช่นนั้นอย่าได้โทษว่าเขาเจ้าอำมหิตไปเทพธิดาจันเย็นไม่ตอบคำปรบมือเป็นจังหวะสามครา เสียงปรบมือพอดังแว่วเสียงโครมใหญ่ประตูห้องถูกผลักปิดลง จากนั้นเสียงเพี้ยผ้าดังเข้ามาสตรีสังกัดวิมานจันเย็นที่ยืนหยัดอยู่บนตึกแถวสะบัดเหวี่ยงชุดไฟในมือลงอย่างหน้าห้องปรากฏเปลวอัคคีแลบแปรปราบทันที ภายในห้องเทพธิดาจันเย็นสาวเท้าถึงหน้าเสาต้นหนึ่ง ยื่นมือกระตุกเส้นเชือกบนเสาเส้นหนึ่งเส้นเชือกเส้นนี้ผูกเชื่อมโยงกับน้ำเต้า ที่แขวนอยู่บนผนังรอบข้างพอกระตุกเคลื่อนไหวน้ำเต้าก็พลิกกลับในน้ำเต้าปรากฏน้ำมันสนไหลหลั่งลงมา ผนังรอบข้างจุดเทียนไขอยู่แล้วน้ำมันสนพอไหลหลากลงมันเกิดเสียงดังพรึบพรับ เปลวไฟแลบกระจายทันทีพริบตานั้นกลุ่มควันตลบอบอวนห้องหับที่ก่อสร้างขึ้นจากเนื้อไม้ทั้งหลังมาเกิดเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เซียงกูหุนทิวสมองพองโตแทบระเบิดฉุกใจคิดขึ้น ที่แท้นางคิดเผาผลาญเราทั้งเป็นต้องการตกตายร่วมกับเราในทะเลเพลิง นี่นัดเป็นการนัดพบกับความตายจริงๆเทพธิดาจันเย็นถึงกับตัดใจพลีชีวิตเพื่อทำลายล้างเซียงกูหุนทิวให้จงได้ คำนวณจากสภาพการเฉพาะหน้าเซียงกูหุนทิวไม่มีทางหนีรอดได้ เนื่องเพราะประตูทางออกถูกเปลวเพลิงสกัดกั้นไว้แล้วสามารถหนทางออกอย่างสิ้นเชิง อสุรีกระบี่เย็นถูกเหตุไม่คาดหมายนี้สะกดจนตะลึงลากับที่กับลืมเลือนไล่ลาสังหารเซียงกูหุนทิว เทพธิดาจันเย็นแงหน้าโหรอสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า ความตายคืบคลานเข้าใกล้มาแล้วพวกเรายังคงสงบจิตใจรอคอยกันเถอะ เซียงกูหุนทิวพันสืบเท้าเข้าหานางก้าวใหญ่กล่าวว่า ท่านแปรเปลี่ยนไปแล้วข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าท่านจะโหดเหี้ยมอำมหิตปานนี้ เทพธิดาจันเย็นสวนคำว่า น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าคิดกลับใจก็สายเกินการหากสามารถตัดใจอำมหิตฆ่าท่านตั้งแต่หนึ่งปีก่อน คงไม่ต้องประสบชะตากรรมเช่นวันนี้ทั้งสองพอกล่าวตอบโต้กัน อสุรีกระบี่เย็นพันสถานจากผวังตะลึงลามสีหน้าพัน ปรากฏแววประวันทนด่านขึ้นแววเสียงเพี้ยพระดังไม่ขาดหู กลุ่มควันหนาแน่นขึ้นอัคคีเพลิงเผาผลาญร้อนแรงกว่าเดิม อสุรีกระบี่เย็นพันยึดถือกระบี่วิเศษรวมอยู่ในมือซ้ายฟาดฟาดฝ่ามือขวาออกทะลักทลายกำลังภายในใส่ผนังด้านข้าง ได้ยินเสียงดังโครมสะเก็ดไฟกระเซ็นสานเท่าฐานปลิวเบียนว่อน แต่กลับกระพือหักขีเพลิงเผาผลาญรุนแรงกว่าเดิม ผนังห้องหาได้แตกทลายไม้เทพธิดาจันเย็นกล่าวแช่มช้าว่า โกเนี้ยเมื่อครู่ไม่จากไปตอนนี้คิดใคร่ไปก็สายเกินการแล้ว ระบายลมหายใจยาวๆแล้วเอ่ยสืบต่อ ห้องหับนี้ดูเผินๆใช้เสาไม้ค้ำยันอาคารเพดานมุงใบจากแท้ที่จริงภายในขึงไปด้วยเส้นลวดอันแข็งแกร่งที่ยิบดุจตาข่ายไม่มีทางทลายออก อสุรีกระบี่เย็น ร่ำร้องว่า คิดไม่ถึงท่าน ท่านย่อมคิดไม่ถึง ผ่านไปอีกสักครู่หนึ่งคือคานพอพังทลายที่นี้จะกลับกลายเป็นทะเลเพลิง เราท่านรวมทั้งเขาล้วนต้องฝากฝังสังขารอยู่ในกองเพลิง อสุรีกระบี่เย็นกัดฟันกรอดกล่าวว่า ข้าพเจ้าแค้นมาตอนนี้กลับแค้นท่านด้วยตอนนี้ข้าพเจ้ากลับคิดใคร่ทราบว่าท่านเป็นผู้ใดกันแน่ เทพธิดาจันเย็นกล่าวเฉยชาว่า ก็ได้ข้าพเจ้าจะส่งเสริมปฏิทานก่อนตายของท่านสักครา พลางยกมือปลดแผลดามคลุมหน้าลงมา กสุรีกระบี่เย็นเบิกตาจนกลมกว้างรู้สึกนอกเหนือความคาดหมายเข้าหน้าหลังแผ่ดามผืนนั้นกลับเป็นใบหน้ารูปไข่อันสวยซึ้งรัดดึงใจเสียงกุนทิวแม้คาดคำนวณศักดิ์ศรีของนางออกแต่แรก ยามไม่เห็นโฉมหน้าแท้จริงของนางจึงอดหวั่นไหวไม่สบายใจไม่ได้ นี่คือบุคคลที่ประทับอยู่ในความจำของตนเองตั้งแต่วัยเด็กและนับเป็นดรุณีนางแรกที่ตนเองทำลายความบริสุทธิ์ของนางสำหรับนาง ตนเองมาเกิดความเสียใจตลอดมา นางคือหลานสาวเบเล่าไทไถ ธิดาของผู้พบกรรมสวน ชุยแก่ยินนามชุยเปียนั่นเอง มิน่าเล่านางถึงบอก ตนเองไม่คู่ควรอยู่ในโลกนี้ยิ่งสมควรตายในเงื้อมือนางที่แท้สืบเนื่องจากความรักความแค้นอันลึกซึ้งตราตรึงใจนั่นเอง ปริศนาปมนี้นับว่าคลี่คลายแล้วแต่ที่อุบาทตามมาคือเงาทะมึนของหัตถ์มัจจุราชที่แผ่ปกคลุม ชุยเปียเพ่งตามองอสุรีกระบี่เย็นกล่าวว่า ข้าพเจ้าเรียกว่าชุยเปียเป็นบุคคลแรกที่ถูกเขาทำร้ายอย่างแสนสาหัส ปลายตามอย่างเสี้ยงคุณที่แวบหนึ่งเอ่ยสืบต่อข้าพเจ้าแม้คิดล้างแค้นแต่แรงงั่วโจบอ ใหญ่เว้นหายสาบสูญบิดามารดาตายจากทอดทิ้งข้าพเจ้าอยู่เพียงลำพังไม่อาจกระทำการใดๆ ดังนั้นจึงเข้าสังกัดนิกายกล้วยไม้แดง ข้าพเจ้าไม่อ่อนเยาว์ไร้เดียงสาเยี่ยงการก่อนอีกรู้จักใช้เสน่ห์ความงามของตัวเอง ยั่วยวนเพศตรงข้ามแต่ไม่ยอมให้พวกมันได้ยึดครองร่างกายข้าพเจ้า สำหรับกับสิ่งที่ไม่ได้มาเหล่าบุรุษเพศยิ่งคิดใคร่ได้ถึงกับก่อสร้างวิมานจันเย็นให้กับข้าพเจ้ากำหนดตึกจานเย็นเพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่งโยกย้ายสตรีในนิกายกล้วยไม้แดงจำนวนหนึ่ง มาขึ้นตรงต่อข้าพเจ้ามันประดานั้นถูกข้าพเจ้าใช้สอยเป็นเครื่องมือแต่ยังไม่อาจได้ข้าพเจ้าไป นับเป็นตัวหนอนที่น่าสมเพชโดยเฉพาะนักศึกษาพันพิษที่ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการนิกายกล้วยไม้แดง เสี่ยงโกหุนทิวรับฟังอยู่ด้านข้างตลอดเวลาเพิ่งทราบว่าวันเวลาที่ผ่านมา จุยเปียมีความเป็นอยู่อย่างไร ใช้ปัญญาความคิดถึงเพียงไหน กลุ่มควันยิ่งมายิ่งหนาแน่นทำให้ชุยเปียและอสุรีกระบี่เย็นต้องส่งเสียงไอหลายคราอสุรีกระบี่เย็นกล่าวเสียงเย็นชาว่า นี่กาเป็นตำนานอันน่าตื้นตันใจเพียงแต่ข้าพเจ้าต้องการปิดชีวิตมันก่อนถูกกองเพลิงเผาผลาญ พางร้างกระบี่คู่คืนสืบเท้าเข้าหาเสียงกุนทิว ผ่านแววเสียงโครมดังกึกกองคานขวางอันหนึ่งพังทลายลงมา หญ้าฟางเป็นมัดมัดไม้แห้งเป็นท่อนๆร่วงพล่างพลูลงมา ควันหนาทึบที่คล้างคลุ้งอบอวลทำให้ฉุยเปียเสียงกุนทิวและพวกส่งเสียงไอออกมา อุณหภูมิภายในห้องเพิ่มพูนขึ้นความร้อนและอบอ้าวรวมจนหน้าผากริมจมูกทั้งสามปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมออกมา